ดีครับผม
ครับมา
ผมอืม
อ่า
อ่า
อันภาษาเจ้าของเป็นคนธรรมดาก็ไป
สวัสดีพ่ออ้อยครับ
ครับผม
หาบอกเลขคนว่าซั่นดอก
อ่า
เออ พ่อบ่ได้บอกเลขพ่อว่าไปตามความฝัน
<laughs> อ่าความฝันเลข
นะครับเนาะอืม
เขาจะมาบอกพูดมาบอก
ครับ พุ่มผีหน้าคนมาบอก
อ่า
อืม
ผีนานล่ะคำว่าออกรอบนี้ผีนาที่บ่มีที่อยู่
บ่มีโพดอยู่แท้มันบ่
บ่มีอยู่พ้นอยู่เลย
เออ
อ่า
พักออกนี่แม่นให้เอาแม่โคมาฟาดออกให้หมด เที่ยง
ตั้งแต่กี้นั่นน่ะ
เออ
เออ
เราเฮงเฮงอัน
สิบ่เอาไว้เลยคันมาตัว
ครับ
เฮานอนอยู่อันเถียงนางสิแล้วแกให้เงินให้คำแต่บ่ให้
เออ โอ
เอ้อแพงติ
หัวเฮาจนว่าดังทึดๆๆๆพุ่นน่ะ
อ่า
สูสิแกไปไส สูกับปั่นนี่เป็นหยังเฮาว่าให้นะ
โอ
เออ
้
ก็บ่ให้ดิ
อืม
โอ้ครับผม
แต่ว่าฮักผู้นี้ซื่อๆ
เนี่ยคันบ่ บั้งไฟพญานาคนี่มานอนนำกันกับ
เออ
เออ
ลูกกับเมีย นี่สิ
บ่ต้องไปเบิ่ง
แต่คน
อัน
บ่ต้องไปเบิ่งไกล
พุ่นให้มันยากดอกสมัยแต่กี้น่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้เขาก้นแล้วลูกบ่มี
ขึ้นอยู่กับนี่เลย
โอ้ยยามมื้อแลงมานี่ขึ้นพึบพึบ
อืม
อื
พึบขึ้นได้ 20 30พุ่น
ม
อื
ครับอืม
มมากพ่อจะฝันแม่นแมันบ่ฝันพุ่มผามาให้
โอ้แต่มันภูมิแต่กี้น่ะคิ้ว
อ่า
ก็ว่ามันพอได้อยู่นั่นล่ะว่าเพิ่นว่าฝันแต่
คิ้วอีหลี
เออ
ว่าคันซื้อบ่เป็นแต่แก่คันซื้อบ่ออกเลย
อ่า บ่ออกติ
บ่ออก
สิไปออกงวดรุ่นพุ่น
งวด
โอ
รอบส้องที่โดดแล้วนะคันนี้
ต่อไปงวดที่สองน่ะ
ครับ
ว่า
ยังว่าบอกเพิ่นอยู่คันบ่ถึงงวดนี้งวดหน้าน่ะบ่จะปล่อยเด้อสำหรับงวดเลขพ่อใหญ่ว่าตั้งเป็นสำหรับ
ให้ตามติ
เออ
ลูกเขาจับจุดได้ดิ
ให้ตามติ
โอ้
บ่ซื้อดอกงวดเนี้ยอันนั่นว่าซั่น
ลูกเขาจักต้องตามโลด
เออ
เขาจะซื้อรอบพุ่นโลดมันซื้อก็บ่ซื้อล่ะ
โอ้ต้องไปซื้องวดหนะถ้างวดนี้บ่ออกปุ๊บนี่ต้องตามเลยทันทีเลย
อ
ตามโลดอั
เขาบอก
ื
นภูมิ
ครับ
ม
นี่เป็นจังซั่น
ผมอืมอืม
อันกับพ่อใหญ่อ้อยน่ะ
อืม
เลย บ่จักคนสิเว้า
อืม
เออ
แล้วบ่แม่นหมอธรรมเนาะ
อ่า
ครับ
เอาความฝันซื่อๆธรรมดาสิ
ครับผมเฮาสื่อสารไว้เนาะ
เออ อันนี้คือหมอฝัน
มาฟัน
หมอฝันตัวยังค่อยวางไป
<laughs>
มันเป็นอันมันเป็นที่ของโบราณแหมที่
ซั่น
เออ
เพิ่นเฮ็ดไหเฮ็ดหยังอันเฮ็ด
อืม
อืม
พวกอันยาสูบก๊อกเป็น
ผู้ใดจะรอพ้นมองว่าหั่น
นั่นน่ะ
โอ้
เขาสิ ไถนางสิหรือเขาขุดน้ำก้นสิพ่อ
ตะกี้ได้หลาย
จะมีนะขึ้น
เป็นพวกก๊อกยาสูบพวกซุ้มไหพวก
เป็นไหน้อยๆไห
โอ
ซุ้มอันนั้น้
อืม
กล้องยาอืม
กล้องยาสูบน่ะ
เออ
ลูกมันเก็บมาไว้หลายจนเอาไปทางใดผู้หมดบอกลูกชายหรือบักไง
โบราณโบราณ
อืม
อืมครับผมมัน
พ่อละพ่อก็เอาวางไว้มันก็เก็บเอา
อืมอืม
แสดงว่าหมองนี้เป็นหมู่บ้าน
สิแม่นหมู่บ้านแต่พุ่นแต่ปูแต่
หมู่บ้านหมู่หนึ่ง ครับ
หมู่บ้านอยู่ในหั่นน่ะ
ปูมันแต่
อืม
เนี่ยในบ้านเฮาเนี่ยเป็นหมู่บ้าน
เออ เออ
มันก็สิเป็นไปซั่นตัว
อันมองสวน พวกอีแม่นี่
อืม
ก้นขึ้นมีแต่ไหกระดูก
อันนั้นผีภาษาเขาอยู่หั่น
เออ
ว่าซ่า
คนสิวางซั่นคอยไปขุด เฮ็ดสวนเฮ็ดห้วยสวนช่วงมาอยู่ใหม่ๆเฮ็ดสวนป่อเฮ็ดสวนมันนี่
อืม
มีแต่ไห
ครับ
ไหนี่ดึงขึ้นมาว่ามันไห
อืม
ทองคำมันบ่มีมีแต่ไหกระดูก
โอ้
อื
ฮ้อนบักจกกันแล้วนำบ่
ม
เออ
แต่ว่าไหเขางามงามนี่แต่ว่าพ่อใหญ่นี่ค่ะแม่นจงไว้ซุมื้อนี่จะ
ไหนี่เป็นไหหินเด้
เอา
มันสิได้เป็นวิตพิธภัณฑ์ยังวะ
ยาวโศกโลกเมื่อขาไปยาวโศกโลก
ครับผม
กระดูกขาเพียกระดูกค้อขาแข็งอันนั้น
โอ อ่าอ่าอ่า
มันกระดูกยาวไหม
แขวเล่มทออีหยังนี่
โอ้
อืม
ยาว
แสดงว่าเป็นหมู่บ้านคนโบราณสมัยเก่าเนาะ
สิแม่นคนแปด
สิแม่นน่ะแต่ไหนบุ
ครับ
ศอกพุ่นนี่
อืม
อัน
ยาว
อืม
เอาบัดนี้เขาสู้ตัวเลขบัดนี้พ่อเป็นจังไหนมาย่ำบ่พ่อ
อ่ะ
มิดออนซอน
นี่แหละก็จังว่าล่ะคันแม่นก็ให้มาบอกมันก็บ่มาบ่มีจริงๆอยู่ก็บ่จักความสิเว้าแล้ว
เออ
อืม
หรือแม่นมันให้แล้วก็บ่จักงวดนี้
เออ ให้แล้วก็แล้วเลยจังซั่นบ่
โอ้ก็สิจังซั่นตัวมันบ่บอกอ่ะ
เออ
หรือสิแม่นหรือบ่แม่นคันว่าแม่นให้มาว่าย้ำคำบ่แม่นดิ มึงอย่าหวังมึงสิได้อยู่นี่ซั่นดอกบอกอ่ะ
เออ
เออ
มึงบ่มีที่อยู่
พ่อลงไปหาอยู่คนเลยบ่
ไปหดสวนนี่พุ่นดิ
เออ
อ่า
ไปเว้าอยู่กับเพิ่น
โอ้ยอย่าพาทุ่ม
โอ
อย่าไป้ขึ้นมา
โอ้ไปเว้านั่งเว้าอยู่หั่น
ว้าวหดสวนทั้งเว้าจมพร้อมมาแล้ว
เออจมให้ฟังความติ
เออ อายุดีบ่บัดนี้
คันมึงจะอยู่ดีแบบมึงมาบอกกู
เออ
กับ อย่าให้ขึ้นอย่าให้ลงบอกนะ
อ่า
เออ
บอกตัวตรงๆโลด
อยู่สั่งมั่งเลยติ
คนกับว่ามันคนเบิ่งหน่อยๆ
เออ
อ่า
เดี๋ยวนี้
อืม
เว้าซื่อๆเนี่ยชื่อเสียงกูดังไปหลายเติบแล้วว่าซั่นหลายจังหวัดแล้วซั่นดอก
<laughs>
เออ
ว่าให้
เออ
เออ
แต่โทรมาหากูอยู่เนี่ยซั่นดอก
เออ พระเจ้าจะได้โชคนำกูอยู่นี่ติ
เออ
สิเฮ็ดหม่องให้สูอยู่พร้อมคันสู
โอ
เออ
นั่นอีหลี้
เออเออเออ
เพิ่น
เออ
เออ
สิมาเฮ็ดให้ผู้เพิ่นถึกน่ะ
อยาก
อ่า
เพิ่นมา
ได้บ่เฮือนบัดนี้พ่อ
เป็นจะได้หอได้ของกูสิเฮ็ดสุกูสาบาดเนี่ยซั่นดอกกู
เออ เออ
อ่า
บ่เอาใส่นี้
อ
เออื
ม
โอ้คันอยากได้เฮือนอยู่อ่ะ
บอกกันอีกได้บ้านได้เฮียน
เออเออ
อ่าอ่า
อืม
มันบ่เอาไปดอกเงินนั้นเดี๋ยวไปเฮ็ดหยัง
เออ
อืม
เอาแต่หม้องอยู่แล้วบัดนี้
เอาที่อยู่เฮียนดอกซัน
อืมเอาแนวอยู่แนวกินแบ่งซั่นบ่พ่ออืม
อีกได้หมองอยู่
อืม
สิเฮ็ดให้อยู่ติ
เออ
2,000 3,000ก็เหลือเสียแล้วตูบ
อ่า
โอ้ยมันบ่ยากดอกพ่ออืม
ซื่อๆมันสิยากอีหยังคัน
อ่า
บอกให้ถูกบ่คันบ่ถูกนี่
เออ อืม
มึงบ่มีที่สิอยู่บอกโลด
เออ
<laughs>
ต้นขามก็บ่ให้อยู่
บ่
เออ
ให้มาอยู่นี่เลย
แม่โคกมางเลยติ
แม่ครัวถือลงรถ
เออ
อันดับแรกก็สิแม่นรถเคียงนั่นล่ะก่อน
เออ
เออ
ลูกอัน
เลียเคียงงวยลงแล้วบัดนี้ก็อย่ามาโคขวดออก
เออ
เออเอาฮอดฮากติพ่อ
ขวดออกเอาไปเละลาบหมด
แต่ว่าคันแม่นผู้อื่นอันมันเฮ็ดแล้วดิอันนี้แม่นพ่อใหญ่ซื่อ
อืม เออ
เออ
ๆลูกเขยน่ะ
เออ
เว้าดูเว้าว่านั่นมันก็ ไปเอาปืนจังซี่ก็ลักลั่นใส่เจ้าของ
เออ
เออ
ขึ้นใส่ไปมันยิง
โอ
โอ้้ครับผม
ภาษาปืนเอาไปเสี่ยงไปจับแตกเติมเสียรถมันก็ใครอยู่มันบ่ตายอ่ะ
เออ เออ
เออ
มันถือเนี่ย
บ่ถูกหัวใจ
อืม
ถือว่าเนี่ย
เออ
ถ้าแม่นอันนั้นวืดเดียวมันถูกหัวใจพอดีสอด
ถือนี่แม่นะถือเนี่ยซอดออกมาเนี่ย
อืม
ออกเพีย
เนี่ยซอดออกไป
อื ม
มันไปจับมือปืนดึงออกมาจ้ะ
อืม
อืม
ผู้ข้างนี่แม่จับดึงมาเนี่ยใ
อืม
แล้วก็ใส่ซ้ำติ
ส่คนน่ะ
โอ้เห็นว่าไปเว้ามาก
ซอดออกมา
อ๋อ
บ่ได้
อ่า
เว้าบ่ได้
เออเพิ่นอืมครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่มันบ่เฮ็ดให้ซื่อๆ
อืมอืม
อันแต่ว่าอัน เขามาให้ที่แรกเป็นจังไดก็พอ
มันเว้ามาเนี่ย บ่เห็นตัวเด้
พ่อนอนอยู่ในบ้านนี่ติ
ก็นอนอยู่เฮียนนี่แหละ
ซ่องหน้าต่างบอกนี่บ่
บ่อันนั้นเทียนนึงอีกต่างหากก็มายืนเว้าอยู่นี่ล่ะ
โอ้ เออ
อืม
มายืนเว้าอยู่นี่ล่ะเดินนี่ล่ะ
ครับ
อืม
บ่ได้กล้าเข้ามาดอกนี่นะ
อืม
อย่างไรก็มายืนอยู่แค่นี้แหละ
อืม
มันเข้ามาพี่บ่ได้มันย้าน
อืม
ซุมื้อน่ะเพราะว่ามัน
อืม ตะกี้สมัยตะกี้
บ่อยู่คู่มือเดี๋ยวนี้ล่ะ
คือกันอืม
เพราะว่า เว้าก็สิเว้าพอก็เป็นคนอันนั้นแหน่จักเล็กจักน้อยอยู่ว่า
อืม
อา
อืม คนขี้ดื้อ
วันศีลวันพระที่ก็ไหว้พระบูชานั่น
โอ
โอ้
สวด
้
เออๆ
มนต์จนให้ก็พระผู้นี้เด้นะ
โอ้
โอ้ธรรมะธัมโม
โอ้
เออ
อืม
ๆๆๆๆๆๆอาๆปฏิบัติอยู่ติ
อืม เออเหล้ายาพ่อก็บ่กินนะ
โอ
อืมๆ
้ครับผมอืม
กินจักเที่ย นี่เลย
เขามาบอก
เป็นคนเขาวัดเขาว่านี่ล่ะ
จั่งใดก็พ่อเขามาบอกจั่งใดเกาะ
วัดก็สิไปนั่น
งวดนี้เขามาบอกจั่งใด
บอกคือเว้าให้ฟังนั่นแหละ227นั่นน่ะ
โอ้
โอ
จั
้
เปิด
กสิแม่นหรือบ่แม่นก็
อันผู้นี้มาเปิดหน้าต่างบอกกันบ่พ่อ
บ่เสียงเว้ามา
เป็นเสียงมา
โอ
เออเสียง้เว้ามา
อืม
บ่เห็นตัวเด้แต่ว่าเสียงผู้ชาย
เออ
เสียงผู้ชาย
อืม
เสียงเว้ามาจักสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่ฮู้
อัน
ครับ
ล่ะเนาะ
อืม
เอิ้นมาบอก3132มันวางได้ซั่นมันบอกเอิ้น3132น่ะ
อืม
มันเป็นตาแน่ใจบ่
ฮะ3132มาแต่ไส
เขามาบอกกันแล้วแต่ว่าเราบ่แน่ใจแล้วเราบ่เว้าซื่อยาย
อ้าว
เออ
เว้าแล้วเว้าให้ยายฟัง
อ้าวพ่อ
เออ
ฮ้ย
เอ้าพ่อทำไมพ่อบาดนี้เออ
ไปไหน
ย้านทิ่มตัวนั้นว่าซั่น
มาบอกแต่เหิง
มันคือนี่แหล้ว
ว้ายก็เขามาย้ำให้ตัวท่านน่ะ
เออ เออ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นแต่ว่าใกล้มื้อสิออกจักค่อยสิบอกนะความหมายน่ะคัน
ว้ายมันสิออกกะดิพ่อมันสิออกกะดิ
ว่าสิเอาอีกมื้อเด้ ว่าสิออกมื้อแลงนี่อีกอยู่นั่นนะสิว่า
เออ
โอ้บ่
เอาให้ FC ไปซื้อท่านแน่พ่อ
โอ้โอ้
เออ
เออ
นี่ล่ะก่อนสิ
ย้านเขาซื้อบ่ทัน
โอ้แล้วๆๆเดี๋ยวแต่ที่แรกเขามาให้227
เออยังเขาซื้อบ่ทันอืมหือ
เออ
แต่ว่ามื้อคืนนี่ มาจั่งใดพ่อบัดนี้มาจั่งใด
มาเว้ามาคือเก่าหั่นล่ะ
ผู้ชายคือเก่าบ่
เออ
มันเถียงกันมาหั่นล่ะผู้นั้นว่าผู้จั่งซี้ผู้นี้ว่าจั่งซี้
แต่ว่าคันมึงบ่ถูกมึงบ่มีสิทธิ์อยู่ซะดอกบอกว่าแต่ว่าใก้ล้มื้อข่อยจักว่าสิบอกเว้าซื่อนี่
โอ
โอ้
เอามันก็ใกล้แล้วเด้พ่อมันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
เขาเถียงกันมาติ
บ่มันมาผู้เดียวมันนั่นล่ะ
ติ
มาเว้ากับข่อยอยู่นี่ล่ะ
อืม
มันว่าจั่งใดพ่อมันว่าจั่งใด
มันก็ว่าจั่งซั้นล่ะเว้ามามันบ่เห็นตัวมันเห็นเว้าเสียงมันเว้ามาน่ะ
อืม
จักมันสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่จัก
มาก็คือ
ห่าลางเทื่อเพิ่นซื้อบ่ได้
เว้าตัวเลขให้ฟังเลยบ่รึบ่ได้เว้าแนวอื่นเลย
ฮะ บ่
มันว่าจั่งใดตัวใด
ก็คือว่าจั่งซั้นแหล้วคือว่าคำบ่31กับ32แต่ว่ามันว่าข่อยว่า31มันเว้าขึ้นทีแรกอะ
อ๋อ
อ๋อมีสองคำอยู่
เอามันมีบนมีล่างเลยพ่อ
เออ
เออที่แรกอาจสิบอกบนต่อมาเนี่ยอาจสิบอกล่าง
จักแหล้ว
บ่รู้จักคนบ่เคยเล่นเลขเนาะคนบ่เคยซื้อ
เออ
เออ
เลขเนาะ
โอ้โอ้หนีจาก227เลยบาดนี้
เอ้า
ทีนี้ตัวมันจะค่อยเว้าจั่งซั้นแต่ว่าข่อยบ่ปากเลยแต่คนถามก็ว่าบ่
โอ้มันนี่เที่ ยคนละคนมันก็บ่จักล่ะ
โอ
มันก็บ่ก็ซ้ำบ่เว้า
้
เออ
ทันได้เว้า ใกล้ๆมื้อมันก่อนว่าสิเอาอีกมื้อแลงนี่นะ
โอ้ย้ำอีกติ
ให้มันมานำอีกนี่นะ
อ๋อ
ว่าซั่นว่าสิบอก
อันเราเว้าให้ยายฟังยายก็เลยเว้าให้โตฟังซื่อ
เออๆๆๆๆเอ้ามันก็ใกล้มื้อแล้วล่ะพ่อ
ครับผมครับ อืมมันใกล้มื้อเข้ามาเด้
ๆย้านมันใกล้มื้อย้านมันซื้อบ่ได้จั่งซี้นะ
มันสิบ่ทัน
อืม
บ่31กับ32
วางซั่นล่ะ
อืม
แสดงว่าสิเป็นลางเดะนี่เนาะ
เออเป็นลางแล้วเพราะว่าบอกที่แรกบอกสามตัวนี่
เออบอกสามตัวเด้
เออ
บัดนี้มาบอกสองตัวว่าติ
เออ
เออ
มันเป็นบนเป็นล่างนี่
ขึ้นแต้มลงแต้มตัวน่ะ
ก็บ่รู้
อืมอืม
งวดนี้จักสิเป็นจั่งใด
อืม
โอ้ยงวด15กับ00นี่ติเพิ่นบอกคัก
โอ้ยถือให้ได้ท่าน <laughs> เพราะบ่อยากอายคนซั่น
ฮะ
เออมายืนเว้าอยู่นี่ว่าติพ่อ
ดอก นี่นางมานี่แหละมาอยู่
เออๆๆ
เว้าอยู่ผู้เดียวอันนั้น
มันมาผู้เดียวมัน
เออ
เสียงน่ะ
เออ
เออ
มันบ่เห็นตัวเด้มันมานี่แต่เสียงเว้ามาเนี่ย
เออ
มาเนี่ย
มันบ่ว่าเลขสิออกบ่ได้ว่าจั่งซี้บ่
บ่ ข่อยบอกมันหมดแล้วข่อยไปหดสวนอยู่หั่นน่ะ
<laughs> เว้าเบิดแล้วติ
มีแต่ข่อยฆ่ามันเท่านั้นก็บ่ถือ
เออ
<laughs>
บ่31กับ32ว่าติ
เออ
โอ
นั่น้น่ะ
บ่เท่านั้นมันก็ไปเลย
ไปอันนั้นก็ลงนั่งทางอาลาดไปด้วยจังไปทีบได้แล้วก็บ่สนใจนะมัน
มิดเลย โอ้
อืม
โอ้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 
โอ้ยจะมันอยากมาเห็นไอ้เห็นลายงูใหญ่ตะกี้เด้
เออ โอ้ยมาบ่
ตะกี้คือ
โอ้ครับมึง
ทัน
บ่มาเห็นกันเด้
เจ้ามา เจ้ามันสิได้คักเด้อ
เออ
อัน915นี่
อืม
ว่าแม่นก็แม่นต่อมาต่อมาก็ได้มาได้มาจังซั่นล่ะ
งูไล่ ที่ไทยคนเบิ่งได้นะไปมันเป็น
เออ
พุ่นน่ะไปเอาหมอถ้ำอันเมียง
วงล้วนขวนนะ
อืม
ร้อยเอ็ดพุ่นน่ะมาเฮ็ดอ่ะ
โอ
โอ้้
อีแม่ย่านเนาะ
อืม
หมอถ้ำเพิ่นจ้างเพิ่นมาเทิงค่ารถค่าลี่จ้างเพิ่นน่ะห่วยแหะหมื่นพุ่นตัว
บ่31กับ32ว่าติพ่อ ตอโตย่ำๆคั่น31บ่คือ32
มันเอามันเว้าอันนี้ล่ะควร31ล่ะ
อ่า
อ๋อก่อน31อืม
พ่อก็เลยว่าหนักไปทาง31หลาย
ก็สิจังซั่นตัว
อืม
มันสิ13ก็บ่จักแหละ
อ่า
อืม
ว่าก็แล้วแต่เพิ่นสิซื้อเอาละหมองจังซั่นเนาะ
จักสิซื้อเอา
ซื้อขึ้นซื้อลงเอาตัวผีบอกคนคนบอกขึ้นเนาะ
แม่นแม่นแม่นคันซื้อขึ้นก็สิ32กันแหล้ว เพิ่นบอก 31บ่31ก็32เลยเนาะ
อืม
อันก็เบิ่งเส้นแปดฝันว่าเขามาบอก51เนี่ย
อืม
51บัดไปถามตัวมัน
อืม
อันลูกได้52นี่แหละพ่อเพิ่นว่าผีบอกขึ้นคนบอกหนนี่ว่าซั่น
เออ
เถียง
ผีบอก
เออ
กันครับเถียงกับผู้บ่บอกกันแหละ
ขึ้นว่าซั่นมันว่า
เออ
เอามันคือไปบอกกู51ว่าซั่นมันบ่แม่นว่าซั่นว่า52ว่าซั่น
อืม
เออ
15 51ที่มึงให้กูเมื่อคืนนี่ว่าซั่นบ่แม่นบ่แม่นปู่บ่แม่นว่าซั่น
เออ
เลขออกมาก็15ซักใส่อยู่แต่เจ้าของมันก็ได้
อื ม
ฝันว่ามันมาบอกอะนะ
อ่า
อืม
แต่ว่าไปถามมันมันว่าได้52
เออ
อืม
อันเฮ็ดจังซี่นี่ได้เบิ่งหมดทั่ว ประเทศไทยนี่แม่นบ่ล่ะ
ทั่วประเทศแล้วพ่อทั่วโลกคุณแล้วพ่อ
ทั่วโลกแล้วกันผู้อยากฟังผู้อยากเปิดเบิ่งเป็น
อื
ไปนี่ไปทั่วโลกคุณแล้วพ่ออืม
ม อืม
เอา
ก็แสดงว่าเพิ่นก็สิมาย้ำบ่พ่อเนาะ
บอกมันอยู่เด้ล่ะ
อืม
อย่ามาหาตัวหาตูมเด้อก็วางซั่นอยากอายคน
อืม
ไล่เก็บงูน่ะโอ้ย
คนก็มาเห็นหลายแล้ว
ไล่ไงเลย
เออ
โทรมาอยู่พิษณุโลกก็โทรมา
เออ
อยู่ป่าจีน
อยู่ป่าจีนก็โทรมา
อืม
ครับ
ป่าเอามันเพิ่นเห็นเบิดทุกคนบอกกันว่าที่มา
โอ้ย
โอ้ยเห็นหมดเลยแม่นอืม
ถามเฮา เพิ่นก็สิเห็นเบิดตัวเพิ่นเบิ่ง YouTube ซั่นน่ะว่าผู้เพิ่นเบิ่งเป็นอีนายอันนึงว่าเป็นโรคตับว่าซั่น
ครับผม
ผู้หนึ่งว่าเป็นโรคตับบอกเด้ว่าซั่นโอ้ยกับ
เออ
พ่อได้ค่าบ้านค่ายานี่พ่อว่าซั่นโอ้ยก็
ที่บอก ที่บอกวางได้ละเต็น
บอกตัวเดียวนั่นล่ะบ่มีตัวใดดอกลูกซื้อเอาโลดว่าจัก
เออ
เขาเปียวมาคัดตะคำสนดพุ่นว่า
อ้ายซั่นดอกมันว่านะ
โอ
ซั่นเอ้ย
เออ้
60กับ90ว่าซั่นน่ะ
มันตัวเดียวกันเดี๋ยวนะ
อืม
อืมเนี่ย
มันก็ว่าเท่านั้นแล้วก็บ่หัวซาน้ำมันเลยก็นั่งรถพุ่น มันมาเว้ากับยายมิตรยายแต่สอมันเนี่ยมันก็เว้าแปวมื้อใด
อืม อืม
แปวมื้อนั้นมื้อนี้มันเว้าอยู่ก็เขาบ่ได้สนใจแล้วมันเราไป
เออ
ไปเอามือวันศีลใหญ่พะนะว่า
สั้นละมันก็เดียวอยู่มื้อหนึ่งสองมื้อพอหาได้อยู่หรอก
อืม ครับเออเออมืออื่นมือฮื้อมือฮื้อสุดท้ายแล้ว
เขาว่าสั้นก็เอามื้ออื่น
เออมืออื่น
มื้อแลงนี่ อันไปย่ำมันอีกมืออื่นโทรมาหาก็ต้องมาให้มัน
อืม
อ่า
ยาก
ครับผมอืม
บ่ตัวหรอก
ครับอืม
อื
อันเฮาอันคันเจ้าของนั่ง
ม
อืม
อัน
อืม
ภาวนามันก็
อืม
ครับ
ได้อยู่นั่นล่ะเจ้าของบ่นั่งเจ้าของมีแต่นอน
ครับผมเอาพ่อยกให้นะ
อืม อ่ะ
อืมครับผม
โอ้
เออ
นี่ครับ
อ้าวนี่ล่ะพ่อโอ้ <laughs> เอาครับ
<laughs> เตี้ย อ้าว
FC ครับผมอืม
เอา ประมาณนี้เหรอพี่น้องเนาะ
เอา FC เบิ่งโลด
อ่า
อืม
เอา
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับผม
อ่า
เลขพ่อใหญ่ไว้บ่หลายตัวดอก
อืม
อืม
โอ้กูอยากหัวดิ
อืม
<laughs>
แต่บ้านสำเภาที่ว่าอาจารย์ใหญ่เลยเนาะ
<laughs> เออเอามันเป็นความฝันเนาะมาแบ่งกัน
แบ่งปันความฝันให้พ่อ
อ่า
อืม
เวลาหาจังเทียมันถือคือเทียหาจังเทียบุญเพิ่นมีเนาะ
น่า
แม่นครับ
เออก็บ่แน่ดอกว่า
แล้วแต่บุญไผบุญมันหม้องนี้มันเงินเทวดาเนาะแล้วแต่เพิ่นสิให้ไผแล้ว
อืม มา อ่า
อืม
เอา
ครับ
มีเท่านี้ล่ะ
ครับผมแคปหน้าจอไว้
ครับผม
คันนั่นกับ
เด้อครับ FC ครับผม
มื้ออื่น
วาสนาเฮาบ่มีเฮาบ่เคยเฮ็ดไว้บุญไว้เฮาก็บ่ถือ
มื้ออื่นโทรยามมื้อเช้า ซ้ำนี่ก็โทรมาหา
อ่า
โอ้ครับ
คันนั่นก็สิบอกดอก
ครับผม
ครับผมอืม
ว่า
คันถ้าเขามาซ้ำอีกว่า
โอ้อ๋อครับผมครับผม
ค่ำๆก็สิขึ้นไปหาเขาอีกอยู่ไปหุบสวน
เออ